รัฐบาลไม่ได้คิดและไม่ตั้งใจว่าจะเอายังไงเลย จะต้องถามกลับไปว่าทำไมพวกที่คิดทำอย่างนั้น จึงได้คิดจะทำอย่างที่ว่า ผมเป็นรัฐบาลที่มาโดยถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางที่จะล้มรัฐบาลก็ไปผ่านช่องทางทางสภา จะไปร่วมมือกับใครยังไงให้เขาลงคะแนนในสภา ก็ต้องไปตามธรรมเนียม แต่อยู่ดีๆมานั่งชุมนุมอยู่กลางบ้านกลางเมือง ก็อดทนเพราะไม่อยากให้มีเรื่อง คิดว่าวันหนึ่งก็คงจะจบกันได้ ปรากฏว่าวันหนึ่งคือวันพรุ่งนี้ประกาศว่า จะทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ผู้คนทั่วบ้านทั่วเมืองก็ตื่นเต้นตกใจว่าอะไรยังไง วันนี้ผมมีหน้าที่จะขอประกาศให้ท่านพี่น้องประชาชนชาวไทยทราบว่า ผมนายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีบ้านเมืองนี้ มีหน้าที่จะต้องดูแลรักษาความสงบของบ้านเมือง ใครจะใช้สิทธิ์จะทำอะไรประทักประท้วงอะไรก็ ขอให้ทำตามสมควรให้อยู่ในขอบเขตของกฎหมาย ถ้าเกินกว่าเขตของกฎหมาย ทางฝ่ายรักษากฎหมายก็จะได้ดำเนินการ ไม่มีเหตุผลที่จะมาเล่นดำเนินการกันแบบนี้ ไม่เห็นกับบ้านกับเมืองออกข่าวนั้น เอาเถอะจะทำลายสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเมืองยังไงก็ ก็อยากจะทำก็ผมจะพอทน แต่ว่าการออกข่าวถึงขนาดจะทำอย่างโน้นอย่างนี้เหมือนกับคนในบ้านเมืองตื่นตระหนกตกใจ ไม่เป็นอันทำมาหากินจะก่อให้เกิดจลาจล ผมคิดว่ามันชักจะมากเกินไป ผมจะอดกลั้นจนถึงที่สุด แล้วก็จะให้คนที่เขามีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบ เขาดูแลรับผิดชอบ พรุ่งนี้ทางซีกรัฐบาลไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เป็นวันอังคารที่มีการประชุมครม.ก็จะมาประชุมครม.แล้วก็จะดูซิใครจะทำอะไรในเรื่องสถานการณ์อย่างนี้ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศท่านพี่น้องทั้งหลายโปรดเฝ้าดูว่าใครเป็นคนที่ทำอะไรผิด ใครเป็นคนที่ทำอะไรชอบ ใครเป็นคนที่ทำอะไรซึ่งชาวโลกเขาไม่ทำกัน ผมบอกให้รู้ไว้ด้วยนะครับว่า เดี๋ยวจะไปโทษมือที่สาม ขอร้องพี่น้องประชาชนชาวไทย ได้โปรดดูว่าไอ้ใครที่จะทำตัวเป็นมือที่สาม รัฐบาลนั้นขอยืนยันว่าไม่นิยมที่จะมาฉกฉวยเรื่องพันอย่างนี้ ถ้าใครจะคิดทำอะไรใครจะโยนระเบิดใครจะทำอะไรยังไงต่างๆนั้น ตำรวจจะเป็นคนเฝ้าดูแล แล้วอย่ามาอ้างว่ารัฐบาลเป็นคนทำรัฐบาลก่อให้ความเสียหาย รัฐบาลไม่ต้องการให้เกิดเรื่องพันอย่างนี้ เพราะงั้นเมื่อมีใครจะก่อให้เกิดเรื่องก็ขอให้ทำให้เห็น เราจะได้ดำเนินการดำเนินคดีตามที่ได้ก่อเรื่องกันขึ้นมา บ้านเมืองอยู่กันมาดีๆแท้ๆ ให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายท่านคิดหน่อยเดียวนะครับว่าใครเป็นคนก่อเหตุในบ้านเมืองนี้ในวันพรุ่งนี้ จะพูดจะจายังไงก็ตามแต่ ดูหน้าคนพูดนะครับ ดูคำแถลงของผม ผมแถลงตรงไปตรงมา ผมมีหน้าที่รับผิดชอบบ้านเมืองนี้ ผมดูแลบ้านเมืองนี้